ได้ดูครับ
ภาพอะไร
ไม่ไหวภาพ
โทรศัพท์แกอยู่ในไลน์นี่
เครื่องไม่เบิด ตั้งแต่ตอน
ปลาดุกบอกไม่แรงเหมือนรถป๋าเลยนะ
เอ๊ะมานี่ให้ดูอะไร
อันนี้คุณตั้มจ่ายแยกหรือว่า
ใช่
จ่ายแยกลมเยอะถูกต้องไหมคะ
จับ แตก นี่ เป็นไง <laughs> นี่หลบนิดนึงให้เพื่อนๆลงคลิป
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ตามสบาย
ไม่ได้ มีแต่ลูกขายใช่ไหม
ได้ค่ะ
ก็ เนี่ยครับ ก็มีทีมแข่ง วันนี้ก็มีทีมแข่ง มาซ้อมด้วยนะครับแต่ว่าบรรยากาศไม่น่าจะได้ซ้อมนะครับ
เดี๋ยวพี่ ครับอยู่สนามอยู่พี่นี่อาจจะแวะไป ครับ
ลดน้ำมันหน่อยช่วย
ยังไม่ต้องลงค่ะ ในท้ายไม่ ไม่ได้ แต่บางทีมันหยิบแล้ว แต่จะถามอาจารย์เนี่ยบางทีอากาศมันเย็นนะจ๊ะ
ครับ
ผมก็ได้ดู
มันโล่งเลยนะ มันเป็นลูกเลย ดึงปลั๊กออกก่อนนะ แล้วเครื่องตั้งเครื่องไหนวะ
มันต้องลองวิ่ง
อ๋อต้องลองวิ่ง
อะไรนะ บล็อก บล็อกสองบล็อกกี่วัน สองบล็อก
แต่ท่อทรงใช้ได้นะ ขายได้
หาเชื่อมเองเหรอ
นี่ยังไม่เสร็จยังไม่ได้ใส่มาที่มา
โอ้ยโทรศัพท์
ไม่
หาเชื่อมเองเหรอ
ไม่เราให้ไปตีเชือกแล้วเราก็วัดน้ำอ่ะวัดน้ำที่ไปตีที่ท่อ
น้ำเท่าไหร่วะ
ติดไปถึงห้าง 100 ซีซี
เพราะวิธีที่ทำมันจะแค่10
ผม ได้
ลิตรเอง
แต่ไม่เป็นไรแค่มาแค่นี้ก็ดีใจ
ให้จะเอาตังค์มาทำอะไรถามหน่อยดิเอาตังค์มาทำอะไรถามดิ
แต่ผมก็ใส่แข่งเลยนะ <laughs> ผมก็ถอดไม่ออกแล้ว
มันร้อน
น้าเบาหรือว่าเร่ง
นะ
มันจะตั้งเร่งหรือว่าตั้งเบา
มันแรงเอ้ยมันเบาอะ เครื่องเด็กเครื่องตอนนี้เร่งที่
ค่ะ
ก็ ดีนะอยู่ รถตู้มาเลย
ทำไมได้
มันได้ลูก
แค่500-600 เมตรแถว
ครับ
น้ำมันนี่นะ ไปตั้ง400แล้ว4หน่อย
แค่อย่างเรายังไม่ผมทำก็แบบทำแบบแต่ก่อนนะที่แบบทำอย่างเงี้ย มันก็แบบพอมาเจอพวกกล่องไฟอะไรพวกนี้แม่งกลายเป็นว่าแม่งไปไม่เป็นไง
ผมก็ไม่ต่างจากอาจารย์นะ ผมกับประเทศก็มีคนเดียวมาก็ไล่ แต่ผมคนที่ไล่มันไม่เลิก
เดี๋ยวพี่ขอนะแหบก่อนนะ
ครับผมครับผม
เอานะ
นี่เนี่ยเหมือนกับมันเปิดอ่ะใช่อ่ะ แล้วรถแม่งจอดนานด้วย แม่งยาวด้วยต้องตัดด้วย ฮะ ด้วย
ไม่ยาวแล้วนะ นี่แหละให้อิสระ
แล้วมันเหมือนแบบ
มันค้างๆใช่ไหม
เออมันไม่ค่อยคืนอ่ะเมื่อกี้มันไม่ค้างอ่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องล้างสายมาเล่น
ถ้า ความชื้นมัน
มันจอดอยู่นานไม่ได้ติดเครื่องเลยอ่ะ เพราะเนี่ยทำเครื่องมาใหม่นะไม่ใช่เครื่องตัวนั้นนะ เนี่ยเครื่องตัวใหม่แล้วนะ แต่มันเร่งดีนะตอนที่เราไปขี่ขี่ง่ายอ่ะ
กดแม่งไปเลยนะ
รู้แล้วอยู่
ท่วมรถไง มันเป็นที่เครื่องหรือที่ท่อ
ไม่รู้อ่ะ เฮ้ยแต่ตอนที่นั่นเขาขี่ดีนะผมไปเลยแล้วเอาเรามาพวกเราก็ไปออกขี่ แล้วนี่ไอ้หมวกเขาให้เราไปลองได้เลยนะ แต่นี่เราเขาให้ใส่หมวกเราไม่เอาแต่เราไปที่ไปตก รุ่นประเทศไทยครับ
โอเค
อ่า
โหกำลังใจเพียบเลย
ได้ละ เดี๋ยวพ่อหมวยถามแล้วว่าค่ะรบกวนพี่แบบเหมือนเว้นช่วงนิดนึงเพราะว่าเดี๋ยวหมวยจะไปตัดเสียงตัวเองออกเนาะหมวยจะได้ตัดได้เสียงเราจะได้ไม่ซ้อนกันนะจ๊ะ
ครับผม
ประมาณนี้ หรือว่า
ไม่ ทำไมพี่เล่นแบบ
นี่ ต้องไปถามให้ใครวะ
เป็นเบอร์โทรครับ บอลหนึ่ง
โอเค
พร้อมนะคะ record นะคะ นับ5 4 3 2ค่ะรบกวนแนะนำตัวด้วยค่ะ
สวัสดีครับผม ยุทธพงศ์อ่อนละไมหรือนุ่นประเทศไทยครับ
พี่จากสำนักแต่งไหนจ๊ะ
นุ่นประเทศไทยครับ
อยู่แถวไหนคะแนะนำหน่อย
อ๋ออยู่ลาดพร้าว71ครับนาคนิวาส46
แนะนำตัวรถ ที่ได้แต่งหรือโมตัวนี้ให้แนะนำหน่อยค่ะ
อ๋อ อ๋อคันนี้เป็นวิกเตอร์ครับแล้วก็ ลูก59รุ่นลูก 59
เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะขอคัด ฮัลโหลพี่ H1 พี่ H
ประตูแล้วนะ
เสียดีเสียงมัน
ห้ามปิดและห้ามเปิด ขอบคุณค่ะใหม่ต่อนะคะ รบกวนแนะนำตัวรถคันนี้หน่อยค่ะ
อ๋อคันนี้เป็นรถวิกเตอร์ครับ ผมทำรุ่น130โล ก็เอามาลอง
แสดงว่าเครื่องตัวนี้ก็คือยังไม่เคยลงสถิติเวลาเลย
แต่คันนี้มันเคยวิ่งไปแล้วครับ
อ๋อแต่เครื่อง
ครับแต่เครื่องตัวนี้เพิ่งทำใหม่
เนี่ย
แล้วก็ท่อก็ใหม่แล้วเพิ่งจะติดเครื่องเมื่อกี้นี้เองแล้วก็ฝนตกก็เลยยังไม่ได้ลองเลย ครับผม ก็จะเอามาลองดูเพราะว่าเดี๋ยวถ้าเขาเปิดสนามก็จะเอาคันนี้มาแข่ง เพราะว่าเครื่องตัวนี้ตัวใหม่ตัวเก่ามันไม่ไหวละ ก็เลยทำใหม่แล้วก็ได้คนขี่มาใหม่ก็เลยต้องทำรถให้เขาใหม่
ปกติทางสำนักพี่อะค่ะมีแบบไปลงแข่งใน ซีรีส์ต่างๆหรือว่าการแข่งขันต่างๆตลอดเลยป่ะพี่
ตลอดครับตลอดครับได้ก่อนโควิดมีรุ่น lady ด้วยนะฮะ แข่งผู้หญิงด้วย
อันนี้เว้นสนามแข่งมานานแค่ไหนคะเนี่ย
ก็มีที่คลอง14นะ ก็
ล่าสุดที่เขา
ครับแล้วก็คลอง5ครับผม แล้วเดี๋ยวก็จะมาแข่งที่นี่กันละ
อันนี้รุ่นประเทศไทยมีสมาชิกเยอะไหมคะ
อะไรนะครับ
มีสมาชิกเยอะไหมคะ
โอ้ก็เยอะอยู่นะ เยอะอยู่ครับ
รู้จักที่นี่ได้ยังไงอะคะ
เออก็ตั้มเขาพามารู้จักกับคุณต้นครับ ก็เลยจะมาดูสนามเขาสนามเขาดีมากเลยฮะ
อ๋อ อันนี้เพิ่งมาครั้งแรกใช่ไหม
ครั้งที่3นะครับผมเคยเอารถมาลองที่นี่ไปแล้ว
ครั้งที่สาม
ตอนนั้นเอารถสปิโก้อะไรมาลองที่นี่ไปแล้ว แล้วก็ไปแข่งมาที่คลอง5
สถิติเวลาของคันนี้เท่าไหร่อะคะ
ตอนนั้นมันวิ่งอยู่ 10.8 ครับ แต่มัน 402 เมตรนะฮะ แล้วตอนนี้เขามาแข่งกัน 600 เมตร ก็วิ่งอยู่ 13 ต้นครับ 13.1 13.2 ครับ มันก็โอเคอ่ะ แต่ตอนนี้มันคนขี่มันยังไม่ค่อยเก่ง คนขี่ก็มือใหม่ฮะ
อืม
มันก็เลยแบบ ช้านิดนึง ออกรถสู้เขาไม่ได้
พวกอะไหล่แต่งต่างๆอะไรเงี้ยจะทำเองใช่ปะเพื่อปรับเพื่อจูนเอง
ใช่ครับใช่ครับ ครับผม ก็คือว่าฝานี่เราก็ขบูฝาพวกนี้ก็ไปให้ลงกลึงเขาทำสเปคที่เราต้องการเขาก็ทำให้เรา แล้วก็ท่อเราก็ไล่เอา ท่อก็มีหลายเจ้า แต่อันนี้นะแหกก็ทำมาให้ลองก็โอเค นี่ก็เร่งดูก็ดีอ่ะ ก็พวกกัน
ปกติโอ้โทษค่ะปกตินอกจากรถแนว
ครับ
drag แนวนี้อะค่ะที่มีแข่งหรือโมรถแนวอื่นด้วยไหมคะ
มีครับเวฟ X Max อะไรพวกนี้ทำหมดครับ LS d อะไรก็ทำหมดครับ แต่ตอนนี้พวกรุ่นเนี้ยเขานิยมแข่งกันพวก KR แล้วเดี๋ยวถ้าทำจัดแข่งกันที่นี่ก็จะทำมีพวก d LS อะไรพวกนี้หลายรุ่น ที่ทำโครงการไว้นะฮะเดี๋ยวให้เขาเปิดสนามก่อนแล้วก็จะจัดแข่งกันที่นี่
แข่งกันครั้งหนึ่งประมาณกี่คันนะคะ
เยอะฮะ
เป็นถึง100คันไหมคะ
มันไม่ถึงหรอกแต่มันหลายรุ่น
แต่หลายรุ่นรวมๆกัน
รุ่นละ 30-40 คันบางที60 คันรุ่นหนึ่ง แต่ครั้งสุดท้ายที่พรรคพวกจัดไป NGO อ่ะ รุ่นหนึ่งตั้ง80-90 คันนะ
อืม
ที่เพิ่งแข่งกันไปเนี่ยฮะ ก็เนี่ยเดี๋ยวว่าจะจัดแบบนั้นเดี๋ยวพรรคพวกก็มาช่วยกันแข่ง ก็ชุดพวกนี้แหละที่แข่งกันอยู่เขาก็จะมาแข่ง เดี๋ยวก็จะให้เขามาลองสนามที่นี่กันก่อน เพราะว่ามีแต่คนอยากจะมาแข่งที่นี่นะ
แล้ว
มันไม่มีทางยาวขนาดนี้แล้วสนามไหนอะ
แล้วปกติซ้อมที่ไหนอะคะ ที่ซ้อมบ่อยๆสนามที่เคยซ้อมบ่อยๆซ้อม
คลอง14ครับ ครับผม
แล้วคาดหวังไหมคะว่ามันจะได้แบบความเร็วเท่าไหร่
มันพูดลำบากฮะ ไม่ค่อยคาดหวังเท่าไหร่แพ้ชนะมันธรรมดาอยู่แล้ว บางทีรถแรงก็บางทีดวงไม่ดีก็ไม่ชนะหรอก คนขี่มั่งออกไม่ดีมั่งออกฟาวมั่งรถพังมั่งมันก็มีหมดอ่ะ มันไม่จำเป็นจะต้องว่าแรงก็ต้องชนะไม่ใช่ฮะ เพราะผมก็แข่งรถมาตั้งนานแล้วสมัยก่อนนู้นแล้ว20 กว่าปีแล้ว
อยู่ในวงการนี้มานานแล้ว
ปกติที่ลงแข่งแต่ละฤดูกาลของงานต่างๆอะค่ะพี่มีสปอนเซอร์สนับสนุนไหมแต่ละงานของค่ายพี่เอง
ไม่มีครับที่ของผมนี่ผมก็จะออกทุนเองแต่มีโอเมก้านะ โอเมก้าครับ เป็นทีมโอเมก้านุ่นประเทศไทยอะครับ
อ๋อ
เวลาผมลง ในใบสมัครชื่อทีมคือโอเมก้านุ่นประเทศไทยครับ
อืม
ผมก็ใช้อย่างนี้มาต้อง20-30 ปีแล้วนะทีมนุ่นประเทศไทยเนี่ย โอเมก้านุ่นประเทศไทย
น้ามีเทคนิคอะไรพิเศษไหมคะที่แบบช่วยให้รถมันแรงหรืออะไรอย่างเงี้ย
มันช่วงนี้เดี๋ยวนี้มันเขาทำรถแรงๆกันหมดทุกคนแล้วเพราะว่าอย่างผมเพิ่งจะมาทำใหม่ เพราะว่าผมไม่ได้ทำมานานแล้วไง ก็ค่อยๆทำแต่ก็โอเคอยู่นะ ก็ถือว่า ก็ยังได้อยู่ แต่นี้เพิ่งจะได้คนขี่มาใหม่ด้วยทีแรกคนขี่เรายังไม่ค่อยเก่งเด็กๆเพิ่งหัดนะฮะ แต่ตอนนี้ได้คนขี่มาใหม่แล้วก็โอเคอยู่ก็ทำรถเองทำเครื่องใหม่
ไหนไหนคนขี่อะค่ะของนะ
ฮะ
คนไหนเอ่ย คนไหนเอ่ยอวดหน่อยอวดหน่อย
เพราะว่ารถแต่คันทำต้องทำคนขี่คนไหนต้องทำเครื่องให้เขาใหม่
อื
อ่ะเดี๋ยว
ม
พอน้าบอกขอเข้าอีกหนึ่งเทคนะคะ
ครับผม
บอกปุ๊บพอดีงานนี้ผมได้คนขี่มาใหม่แล้วก็ให้น้องเข้ามาแนะนำตัวเลยหยุดครับวัยรุ่นอยู่ตรงนั้นก่อน
โหตังค์
เดี๋ยว
เดี๋ยวพออยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้
ไม่ ฟัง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 ก่อนค่ะ
มาก่อนก็คือเดี๋ยวพอนาพูดว่าเนี่ย พอดีคันนี้ผมได้คนขี่มาใหม่แล้วก็ทำรถใหม่ด้วย มาเลยเดินเข้าไปสวัสดีครับผมชื่อ
อ่า
มองกล้องวัยรุ่นมองกล้องทำหน้าหล่อๆนะโอเคออกมา
ครับ
ออกก่อน
ออกมาก่อนออกมาก่อน
แค่นี้พอ
เตรียมไว้เตรียมไว้
อยู่นี่อยู่นี่อยู่กับพี่เนี่ยแหละอ่ะ
ครับ พอดีตอนนี้ผมได้คนขี่มาใหม่แล้วก็เลยทำรถให้เขาใหม่ แล้วก็จะให้วันนี้ให้เขามาลองรถด้วยเดี๋ยวฝนตกซะอีกเนี่ยได้คนขี่คนใหม่ผม
ขอเสียงคนขี่คนใหม่หน่อยครับ
อ่า
แนะนำตัวหน่อยครับ
ครับผมชื่อบอลครับผม
ขออีกเทปวัยรุ่นขอแบบยาวๆหน่อยดิสมมุติชื่อบอลชื่อจริงนามสกุลจริงอะไร
พงษ์สิทธิ์แก้วมณีเดชครับ
ช้า
มิกเสียงดีเสียงเข้าปะ
พงษ์สิทธิ์แก้วมณีเดช
ๆเสียงได้ไหม ถ้าไม่ได้เดี๋ยวอาจจะแบบทวนนะถือไว้ก่อนตอนแรกนะพูดอีกหนึ่งรอบนะคะว่าพอดี
ไม่พี่หมวยไม่งั้นอ่ะเป็นช็อตที่น้าเอาน้ามาถือพูดก็ได้แล้วพอแนะนำคนใหม่ปุ๊บก็ค่อยส่งให้น้องอีกคน
ส่งให้แล้ววัยรุ่นถือสวัสดีครับบอลตืดตืดตืดชื่อนามสกุลเราพูดช้าๆ
ครับ
ก็
ครับผม
นะ
แข่ง
โอเค
รุ่นนี้เป็นรุ่นอะไรเวลาอยู่เท่าไหร่แค่นั้นแหละครับประมาณนั้น
ครับผม
นะจ๊ะ
ขี่มานานหรือยังอะไรประมาณนี้
ครับ
เอาทีละคำถาม
เอาใหม่อ่ะ
เดี๋ยวน้องลืม
ถ้าพูดเร็วเดี๋ยวพี่ก็จะหลายเทคนะไม่ต้องไปไหนพี่ให้อยู่กับเราเนี่ยแหละมาทำ โอเคนะคะ ต่อนะคะ
เอาพอดีวันนี้ผมก็ทำรถคันใหม่ทำเครื่องตัวใหม่ขึ้นมาให้คนขี่ใหม่เพราะว่าได้เจ้าบอลเขามาขี่ให้ใหม่อีกคนนึง เอาวันนี้อยากให้เขามาลองรถที่สนามก็ฝนตกเยอะก็เดี๋ยวไม่ได้ลองเลยเนี่ยเขาก็เพิ่งจะมา
ขอเสียง คนขี่คนใหม่หน่อยค่ะ
ครับผม ครับผมชื่อนายพงศสิทธิ์แก้วมณีเดชครับชื่อเล่นชื่อบอลครับผม เพิ่งมาขี่ให้น้านุ่นได้2-3 ครั้งแล้วครับ ก็เวลาก็ยังไม่พอใจเท่าไหร่ครับผมที่ผ่านมา แต่ว่าตอนนี้ก็พัฒนาไปใหม่แล้วก็จะทำให้ดีกว่าเดิมครับผม
ฝึกซ้อมนานไหมครับ
ฝึกซ้อมก็ไม่นานเท่าไหร่ครับ ก็ได้ก็จะมา
เพิ่งขี่ไปสนามเดียว
ครับผมเพิ่งแข่งไปสนามแรกที่คลองห้าครับผม
แล้วปกติในแต่ละวันอะมีแบบได้ซ้อมหรืออะไรยังไงปะ
ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ซ้อมเลยครับเพราะว่ามันมีโควิดอยู่
ก่อนที่จะเข้า
ครับผม แต่ถ้าเกิดว่าหมดโควิดก็น่าจะได้ซ้อมหนักเลยแหละครับ
แล้วถ้า
ทั้งหมดโควิดก็ซ้อมทุกอาทิตย์นะ
อ๋อ
รู้จักน้านุ่นได้ยังไงอะคะ
รู้จักได้ยังไงรู้จักกับ ช่างคนนู้นนะครับเขาพาแนะนำมาให้ขี่
เขาเป็นคนขี่ของบุญช่วยลูกน้องผมบุญช่วยประเทศไทยครับ แล้วก็เลยเอาเขามาขี่รถคันนี้ให้ด้วย
อืม
ก็ สวัสดีครับกลับแล้วครับ ตอนนี้เสร็จภารกิจแล้วนะครับ สรุปแล้วได้ test นะครับ สนาม เกือบไม่ได้ test เพราะว่าฝนตกตลอดทางเลย แล้วก็มาสนามก็ฝนก็ตก วันนี้ได้ test ประมาณ 4-5 รอบได้มั้ง ได้ไหม ประมาณนี้ฮะ5 รอบ ก็ ผลปรากฏว่า จากเวลาเดิมที่ทำสถิติไว้นะครับ ก็ลงมาอีก 2 จุดนะครับ ลงมาจากสถิติเดิม 2 จุดก็ถือว่า ค่อนข้าง ดีใจนะฮะน้านุ่นก็โอเค happy เพราะว่าเวลาลงนะครับ เพราะว่าเครื่องยนต์เนี่ย กว่าจะได้ลงแต่ละครึ่งจุดหรือจุดหนึ่งอ่ะถ้าเครื่องยนต์มันเริ่มตันแล้วเนี่ย มันหายากมาก เพราะว่ารายละเอียดเล็กๆน้อยๆเนี่ยมันต้องเก็บกันทุกเม็ดนะฮะ ก็วันนี้โดยรวมแล้วโอเคได้ test อยู่ 4-5 รอบ เพราะว่าสนามฝนตกถนนเปียกกว่าจะได้ test ตอนนี้เราก็กำลังเดินทางกลับกันแล้วนะครับ อยู่เส้นสายเอเชียครับผม ก็กำลัง กลับบางนาตราดนะครับ ก็ฝากสนามวังน้อยด้วยนะครับ ซ้อมแล้วก็มาทำ preview แนะนำสนามด้วยนะครับก็ขอบคุณสนามวังน้อยที่ ให้เราได้มีโอกาสมา ซ้อมรถและพัฒนาเครื่องยนต์ที่นี่นะครับ เป็นเกียรติอย่างยิ่งเลย ก็ขอบคุณ ทีมงานทุกคนด้วย แล้วก็ ทีมงานสนามวังน้อยทุกคนด้วยครับผม ก็ตอนนี้เราเดินทางกลับแล้วครับ ทุกอย่างก็โอเคสมบูรณ์ดี ก็เดี๋ยวเราจะไปพัฒนาเครื่องยนต์ต่อไปนะครับ ฝากติดตามผลงานด้วยครับ ทีมโอเมก้า นุ่นประเทศไทยนะครับ เป็นกำลังใจให้ด้วย FC ทุกท่าน ขอบคุณมากครับ